สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้จิราจะมาพยากรณ์คนราศีตุลประจำเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในคลิปนี้จะพูดถึงเรื่องการเงิน การงาน และความรักนะคะ คนราศีตุลนะคะ มีดาวพระเสาร์โคจรมาอยู่ในภพพันธุได้ตำแหน่งเกษตรค่ะ ตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และก็ยังส่งผลต่อไปเลยนะคะ จนถึงประมาณต้นปี หกสิบหก ค่ะ ดาวดวงนี้นะคะ ส่งผลดีอย่างไรต่อคนราศีตุล ก่อนที่เราจะไปดูในรายละเอียดจิราก็ขอฝากท่านผู้ชม ช่วยกดติดตามช่อง Jirarpharchannel ด้วยค่ะ ดวงดาวที่อยู่บนแผ่นชาร์ตนี้นะคะ จะเป็นดวงดาวประจำเดือนสิงหาคมค่ะ จิราไม่ได้เอาดวงดาวของใครหรือดวงของใครมาอ่านโดยเฉพาะเลยนะคะ จิราก็จะเอาดวงดาวที่อยู่ในเดือนสิงหาและก็ลัคนาราศีตุลมาทำการพยากรณ์ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ อันนี้คือราศีตุล ดาวการเงินของคนราศีตุลก็คือดาวพระอังคาร หมายถึงคู่ครองด้วยนะคะ เป็นดาวดวงเดียวกันค่ะ ก็คือดาวพระอังคาร ช่วงต้นๆของเดือนกรกฎาคม ดาวพระอังคารอยู่ตรงภพการงานของคนราศีตุล ช่วงระยะเวลานั้นนะคะ คนราศีตุลค่อนข้างเหนื่อยมากเลยค่ะ ในการที่จะไปจ่ายค่าผ่อนรถผ่อนบ้านอะไรทำนองนั้นนะคะ แต่หลังจากวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมค่ะ ดาวดวงนี้โคจรลงมาในภพลาภะ ภพลาภะก็คือภพที่เป็นโชคลาภการหารายได้ของคนราศีตุลค่ะ ส่งผลดีเป็นอย่างมากเลยนะคะ สำหรับคนราศีตุลแสดงว่าช่วงระยะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะ จนถึงเดือนสิงหาคม คนราศีตุลการงานและความรักเนี่ยนะคะ ถือว่าดีเด่นมาก มีคู่ครองหรือหุ้นส่วนมาช่วยเหลือทางด้านการงานด้วย การเงินการงาน แล้วจะเห็นได้ว่าคนราศีตุลช่วงระยะเวลาที่ผ่านมากรกฎาคมสิงหาคู่ครองหุ้นส่วนก็จะเดินเคียงข้างไปกับคนราศีตุลตลอดเวลาเลยค่ะ เราจะเห็นได้ว่านะคะ การที่คนราศีตุลประสบความสำเร็จในปีนี้ เขาต้องมีความพยายามค่ะ ต้องมีการกระทำนะคะ ไม่ใช่ลาภลอยที่มาให้สบายๆ เราจะเห็นได้ว่าก่อนวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ ดาวพระอาทิตย์ซึ่งหมายถึงเรือนของโชคลาภการหารายได้ มาเป็นมหาจักรค่ะ ในภพการงานก็แสดงว่าสู้สุดฤทธิ์ แทบใจขาดดิ้นไปเลยทีเดียวค่ะ ในการที่จะหารายได้เข้ามานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ต้องอยู่ที่การกระทำของเราด้วยนะคะ ท้องฟ้าเปิดแล้ว แต่ถ้าเราไม่ทำสิ่งนั้นเราก็ไม่ได้มาเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาประมาณกลางเดือนสิงหาก็ประมาณวันที่สิบสี่สิงหาคมคนราศีตุลก็เหมือนกับจะพักผ่อนค่ะ อยู่เงียบๆ อยู่ที่บ้านที่เป็นสวน หรืออะไรทำนองนี้นะคะ ในเรื่องของความรักก็จะเห็นได้ว่านะคะ ดาวพระอังคารนะคะ เดินเคียงคู่กับคนราศีตุลมาตลอดระยะเวลาเลยนะคะ ถือว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นอย่างดีเลย ตอนนี้นะคะเรามาดูอีกดาวดวงหนึ่งค่ะ คือดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์โคจรมาอยู่ในภพพันธุได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ ตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมปีหกสามมาแล้ว เขาอยู่ตรงนี้ก็หมายถึงว่าคนราศีตุลสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นปึกแผ่นมีบ้านมีรถตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเลยนะคะ ในขณะเดียวกันเรามาดูนะคะ ดาวแห่งความสมหวังนะคะ ปิติยินดีก็หมายถึงดาวพระพฤหัสค่ะ ดาวพฤหัสมาอยู่นะคะ เมื่อก่อนเดือนมีนาปีนี้นะคะ ดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งของภพพันธุเช่นเดียวกันก็หมายความว่าเรื่องรถเรื่องบ้านมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จนะคะ เพราะดาวดวงนี้อยู่ตำแหน่งนี้ได้ปฐมเกณฑ์ และหลังจากนั้นเขาก็โคจรเข้าไปอยู่ในภพปุตตะตั้งแต่เดือนมีนาปีหกสี่ส่งผลมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ และเขาก็จะอยู่ตรงนี้ไปจนถึงประมาณเดือนเมษาปีหกห้าค่ะ ดาวเสาร์นี้ส่งผลในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ เรื่องที่ดินนะคะ เป็นปึกเป็นแผ่น สามสิบ ปีเขาจะมาอยู่ตรงนี้แค่ครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นช่วงระยะเวลาที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนราศีตุล ถ้ามีที่ทางตรงไหนที่พอจะจับขึ้นมาได้นะคะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ ช่วงโควิดใช่ไหมคะ เรื่องที่เรื่องบ้านอะไรก็จะราคาถูกลงไป เพราะอีกสองปีข้างหน้าเมื่อดาวดวงนี้โคจรเข้ามาอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ที่ดินมันจะไม่ใช่ราคานี้แล้วนะคะ ในเรื่องของสุขภาพหรืออุบัติเหตุนะคะ หลังจากวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมเป็นต้นไปดาวพระอาทิตย์โคจรลงมาตรงจุดนี้ค่ะ ก็ให้ระวังนะคะ อุบัติเหตุเลือดตกผ่าตัดยางออกของแหลมของมีคมตะปงตะปูอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ให้ระวัง สักหน่อยนะคะ เพื่อความไม่ประมาทของชีวิตค่ะ จากการพยากรณ์ดวงชะตาของคนราศีตุล จีราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคนราศีตุลจะเอาคำพยากรณ์ของจีราไปปรับยุคใช้ให้ตรงกับเจ้าชะตามากที่สุดเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้จีราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ